กับสบายดีจ้าพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้กะอากาศเย็นคือเก่าพี่น้องเอ้ยอากาศตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้กะวันพฤหัสพี่น้อง เป็นเช้าที่แสน มีความสุขและก็ดีใจที่สุดพี่น้องเอ้ย นี่เบาไก่กำลังไปซื้ออาหารมากินพี่น้อง อาหารสิมากินตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย เบาไก่น่ะเพิ่นดีใจแฮงพี่น้องเดี๋ยวสิมาถามอันความรู้สึกเพิ่นจักหน่อยเนาะคืนนี้กับเพิ่นนอนบ่หลับเมิดคืนพี่น้องเอ้ย ฮู้ว่าเพิ่นน่ะได้เพิ่นน่ะสิเพิ่นน่ะได้ลูกพี่น้องเอ้ย ฮู้ว่าดาวเรืองท้องเนาะเพิ่นน่ะดีใจพี่น้องเอ้ย
กินข้าวก็กินน้ำกินหยังเข้าไปแล้วก็เย็น หนาวเด้
เดี๋ยวดาวเรืองสิมาตอบคำถามท่านผู้ชมเนาะเพิ่นที่ถามกันเข้ามาหลายๆนะพี่น้องเนาะ แล้วเรื่องกะก้อนหนานี่ก้อนหนาสิแตดกะ กะพ่อฮู้เลยพี่น้องเอ้ยว่าตัวเองน่ะ ถือผ้าแบบว่าแบบว่าพอฮู้แต่ก็บ่ถึงขั้นว่ามั่นใจพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าท้องก็เป็นสิออกๆเพราะว่ามันสิฮอดสองเดือนเลยเด้พี่น้องถือผ้าก็ใกล้สิฮอดสองเดือนเลยเนาะแล้วเรื่องก็รู้สึกว่าแล้วเรื่องสิอ้วนขึ้น แล มื้อนี้เฮาสิไปฝากท้องพี่น้อง เฮาสิไปฝากท้องเนาะแล้วเฮาก็สิมา ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปฝากท้องครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าเบิ่งอยู่ช่องเบาไก่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าดาวเรื่องยันบ่ได้ถ่ายเพราะว่าให้ใจเบาไก่เพิ่นเป็นผู้ถ่ายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เบาไก่กะเพิ่นกะดีใจนะพี่น้องเนาะตามภาษาคนบ่เคยได้ลูกแต่คนที่เคยได้ลูกคือดาวเรื่องแล้วกะ ดีใจพี่น้องเอ้ยคิดแบบตอนแรกกะ อันนี้ว่าตรงๆว่าอยู่นำกันมาก็เกือบปีพี่น้องบ่คิดว่าสิมีได้พี่น้องของอยู่นำกันมาเกือบปีกะบ่ได้มีพี่น้องเอ้ยแล้วเรื่องกะ บ่ได้บ่ได้เคยแตดเบิ่งบ่ได้เคยแบบว่ายืนโดนนั่นนี่ก็เจ็บท้องนะพี่น้องเอ้ย เริ่มแบบเจ็บหน่วงๆเจ็บหน่วงๆนั่นนี่ก็มาโดนเติบเลยพี่น้อง ตั้งแต่ตั้งแต่มื้อดองพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าเจ็บๆแบบนี้นะแบบว่าเวลาที่เฮาย่างหลายหรือว่าเฮานั่งแต่ว่าเฮานั่งซื่อนะนี่มันมันก็สิเจ็บพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าท้องก็ห้องโกโก้อยู่พี่น้องเอ้ย หิวข้าวเลยพี่น้อง ตั้งหน่อยบ่าวไก่เพิ่นกะ มาพี่น้องเพิ่นไปซื้อแนวกินแล้วเรื่องบ่อยากหยังเลยอยากอยากกินเนียนมะเขือพี่น้องเอ้ยอยากกินเนียนมะเขืออะไรก็อยากกินแบบประเภทแบบของทอดนี่เราเรื่องก็สิบ่มักปานใดพี่น้อง มาเลยพี่น้องจักได้หยังใหม่เมียกิน ได้อู้ว่าไปซื้อตำบักหุ่งติไปกินบ่ ตำบักหุ่งหั่นหั่นไอ้จองค่ะไป ซื้อตำบักหุ่งหั่นไอ้จองบอกเราบ่เฮ็ดเผ็ดปานใดเด้อ ไว้พี่น้องได้ปิ้งอั่วซึ่งอั่วก็ได้เฮ้ยแซ่บอยู่ ปิ้งอั่วพี่น้องราคาสิบพันกีบเป็นเงินไทยกับประมาณสามสิบบาทหรือว่าสามสิบห้าบาทพี่น้องประมาณนี้แหละพี่น้องประมาณสามสิบห้าบาทพี่น้องถ้าอะไรเป็นเงินหน่อยเนาะเขาเจ้าไรนั่นนี่แหละได้ปิ้งอั่วพี่น้องเพิ่นเราเลือกให้เพิ่นไปซื้อตำบักหุ่งว่าสิบ่กินตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งกะอย่างงี้เขาเจ้าว่าเนาะกินหลายก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าสิเริ่มสิเริ่มรักษาตัวเองพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นการกินน้ำเนาะกินน้ำกินในกินอาหารการกินกะ สิได้ดูแลหรือว่าเบิ่งตัวเองหลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปหันมานี่ก็สิบ่ได้ไปหลายคือเก่าเพราะว่ารู้สึกว่าเจ็บหน่วงๆพี่น้องเอ้ยในท้องนี่ตอนแรกคิดว่าสิเป็น เจ็บมาตลอดอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ดาวเรื่องคิดว่าดาวเรื่องสิเป็นแบบเป็นเป็นเมนเด้พี่น้องเป็นนั่นมาทุกเดือนนะเด้พี่น้องแต่ก็ ก็บ่มาจักเทื่อจนเกือบสองเดือนพี่น้องเอ้ยคิดว่าเออหรือว่าย่านแบบประจำเดือนเคลื่อนที่บ่หรือว่าแนวใดหั้นนะพี่น้องก็เลยก็บ่ได้เลยบ่ได้ได้ใส่ใจปานใดพี่น้องเอ้ย ก็ก็ตกใจเด้พี่น้องตกใจจนอึ้งแบบบ่คิดความความว่าดีใจหั้นเด้พี่น้องแล้วเรื่องนะคิดว่าตอนแรกคิดว่าสิสิเซอร์ไพรส์บ่ไก่หั้นนะพี่น้องแล้วก็สิบ่บอกบ่ไก่แต่แต่มันอดบ่ได้พี่น้อง แบบว่า เฮาเฮาแบบเฮาดีใจแฮงหั้นนะพี่น้องเฮาก็เฮาอดบ่ได้เนาะ เฮาก็อยากบอกให้เพิ่นรู้แล้วก็อยากให้เพิ่นมีความสุขไปพร้อมๆกับเฮาพี่น้องเอ้ย เช้านี้ก็สิขอกินตำบักหุ่งหนึ่งมื้อพี่น้องเอ้ยต่อไปแล้วก็สิบ่กินอีก เพราะว่ามื้อนี้อยากเนียนมะเขือแต่เนียนมะเขือน่ะบ่มีพี่น้อง ก็เลยว่าสิไปซื้อตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยกินมื้อเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยกายนั้นบ่ไก่ก็คือสิบ่ให้กินเลยเพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะฮู้ว่าท้องเพิ่นบ่ว่าสิเป็นอาหารการกินหยังเพิ่นก็ห้ามหมดพี่น้องบ่ว่าสิเป็นน้ำดื่มเนาะก็ต้องกินเป็นพวกอัน น้ำหลอกน้ำแร่ไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะเพิ่นห่วงลูกพี่น้องขนาดว่าถือผ้าเพิ่นก็ยังบ่อยากบอกเลยพี่น้องเพิ่นห่วงลูกเพิ่นเบาไก่นะ แล้วก็เพิ่นก็พันอีกพี่น้องเอ้ยพันเมื่อคืนนี่นะ เดี๋ยวพันอย่างเดียวสิให้เพิ่นมาเล่าอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถาเบาไก่มากก่อนพี่น้องเอ้ย กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมหลายๆเด้อที่เขามาติดตามแล้วก็เขามาเบิ่งส่งดาวเฮืองเนาะแล้วก็เขามาให้กำลังใจแล้วก็เขามาให้คำแนะนำติชมก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อ แฮมมาเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นคิดว่าโอ้แซ่บเด้อเหมือนโอ้ย เพิ่นดีใจจัง หน้าตาหน้าบาน มีคนมาคอมเมนต์เจ้าป้า เบาไก่น่ะหน้าเราบานเลยเนาะ กินบ่ได้พี่น้องตำบักหุ่งปกติมันสิมีมันสิเป็นปลาแดกดิบพี่น้อง ก็อดบ่ได้กินมื้อเดียวพี่น้องเอ้ย มาชิมมา อืม เผ็ดเลย
เป็นขางสั่งนะหมอเพชรของเรา
เผ็ดอีกแล้ว โคตรเผ็ดเลย
สบายดีแท้พี่น้อง
กินข้าวน้ำกันด้วยจ้ะพี่น้องกินตำบักหุ่งกับปิ้งอัวพี่น้องมื้อนี้ บ่าวไก่ซื้ออัวมาให้กินมื้อ
บำรุง ลูก ว่าซะ
มันแม่
บำรุงแม่
แม่ทั้งลูกนะพี่น้อง เมื่อคืนนี้นอนบ่หลับเลยพี่น้องเลย นั่งกอดลูกเมื่อคืนเมื่อคืนพี่น้อง <laughs> บ่าวไก่กับฟันอีกพี่น้องเมื่อคืนนี่นะ
ฝันเห็นอันนั้นพี่น้อง ฝันเห็นคนคนที่ ใกล้ๆบ้านละโมงแหละพี่น้อง เอ่อ ใกล้ๆบ้านละโมงแหละบริเวณบ้านละโมงแหละพี่น้องเอ่อ เพิ่น เด็กเล็กเนาะเด็กอายุสิบสี่ปีผูกคอตายพี่น้องแหละ ไก่เห็นในเฟซเนาะเห็นใน เฟซบุ๊ก แหละ ว่าอันสู่เรื่องฟังเนาะว่าคนใกล้ๆบ้านเนาะ
แล้วเรื่องกับเขาไปเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย
อ่ะขอเอ่ยบ้านแล้วพี่เนาะ บ้านอาจารย์พี่เนาะบ้านอาจารย์เมืองไชยภูทองเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นจะบ่เว้าบ่ให้ฟัง
อืม เด็กหน่อย สิบสี่ปีผูกคอตายพี่น้องเลยไก่ เห็นเขาแชร์ในเฟซเนาะ อ่าหมู่และหมู่เพื่อนที่แชร์กันนั่นแหละแต่ไก่ก็บ่ฮู้จักกับเด็กหน่อยคนนั้นดอกแต่ไก่ฮู้จักกับคนที่เขาแชร์เนาะ <coughs> แล้วที่นี่ ไก่ละฝันคืนไก่ละไป
ก็เลยพากันเขาไปเบิ่งว่าอืมไปอีต้นว่ะ
อืม
เข้ากันเมื่อคืนเนาะ
ไก่ละ ไก่ฝัน ฝันเราไปเผาศพแล้วเนาะ แล้วเขาอยู่อ่ะ เผาก็เผาไปใกล้แถวขาโรงเรียนแหละ
แม่แล้วก็ถามบ่ไก่พี่น้อง
อืม แล้วมาถามไก่เนาะ ไก่กับญาติเนาะแบบ ตอนเผาเนาะ เขาเอิ้นเนี่ยว่าจรวดเลยจรวดยิงเข้าไปใส่โลงศพเนาะ จี้เข้าไปมันบ่ไหม้มัน
อืม
บ่ไหม้ไฟบ่ไหม้โลงศพ
อืม
ความฝันเนี่ย นะ คอยอันสิกลับบัดนี้ คอยว่ามากับน้ำเมียวเนาะคิดว่าน้ำเมียวเมื่อป้าเขาจับอีรถจักรเมื่อปั๊บรถจักรจอดข้างทาง
อืม
ปัยังมานำมาถามข่อยอยู่
ถามบ่ไก่ว่าอยู่บ้านใดว่าซั่นพี่น้อง
อยู่บ้านใดวะซะ
ฝันแบบนี้จักเป็นจังได๋พี่น้อง เรามาเกิดงั้นบ่เนาะ
ข่อยก็พยายามตื่นนะบัดนี้ ข่อยพูดเลยว่าเป็นว่าเป็นอันพีนะบัดนี้
อืม
ข่อยก็พยายามตื่นบัดนี้ เขาก็พูดแล้ว ว่าน้องคนนั้นน่ะตายแล้ว
อืม
คือจะมาถามข่อยนะ
อืมอืม
ข่อยก็พยายามตื่นว่าอืม
เหมาะ อืม มาถามว่าเบาไก่อยู่บ้านใดพี่น้องเอ้ย
ข่อยก็ตอบไปว่าอยู่ในโมงข่อยว่าเนี่ย
อืม เห็นแล้วไหม ก็ไปบอก
อืมข่อยก็ตื่น
อืม ขึ้นอย่าเล่าเพิ่มเพิ่มพี่น้องอ๋อไอ้จนว่ะ เรื่องนะ แล้วเรื่องกระเบิ่งเอาแถวว่าเลยพี่น้องขึ้น เออกะล่อเนาะว่าคนกะล่อล่อว่ามันจักหน่อยนะ มันสิหากะล่อดีอะ หน้าตาก็ดีว่ะอีจนคนเด้อ
อายุสิบสี่ปีจักจักเพิ่นคิดหยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อายุยังน้อยอยู่ ที่มีความคิดหยังถูกคอตายไก่ก็งงกัน
เรื่องว่าอีต้นเด้ว่ะ นั่งเบ้าพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่นะ พันเห็นใจสักหน่อยผู้ชายพี่น้องเอ้ย เนาะ
เจ้าจะได้ จะได้ลูกผู้ชายครับจ้ะ
พันเห็นเด็กหน่อยผู้ชาย ก่อนหน้านี้แล้วเรื่องกับพันที่เด็กหน่อยผู้ชาย แล้วไม่อุ้มป่ะ เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลากันเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแห้งเมื่อสุขสุขคนเด้อพี่น้องสบายดีจ้าบอกไก่หนาใหญ่ๆกันเนาะพี่น้องเนาะ